สวัสดีค่ะ พบกับรายการบ้านจิระนันท์ให้จันทร์พาไปนะคะ ทริปนี้เราพามาดูทะเลหมอกค่ะ เดี๋ยวรอพระอาทิตย์ขึ้นสักแป๊บหนึ่งนะคะ จะได้เห็นทะเลหมอกสวยๆค่ะ
ได้ยัง
นั่นละนี่นะคะ ทางเดิน <laughs> ผจญภัยดีค่ะ ไต่ตามมาเลยนะคะ
ห้ามออกจากแถวนี้เลย ที่สูง
ข้างหน้าจะเป็นหน้าผาแล้วใช่ไหม
หน้าผาทั้งนั้นเลย
ไม่ทราบว่าเห็นกันไหมคะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะหน้ากล้อง นี่คือหมอกลอยผ่านไปค่ะ เพิ่งรู้เนี่ยนะคะเนี่ยว่ากล้องมันจับได้ ดูนะคะ นี่คือไอหมอกค่ะ นี่นะคะ เห็นอะไรไหมคะ หมอกไหลผ่านหน้ากล้องค่ะ ถึงจะมองไม่เห็นทะเลหมอก แต่เราเห็นหมอกไหลผ่านนะคะ เหมือนคลื่นอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้ามีแสงคงเหมือนแสงเหนือค่ะ อาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเดินขึ้นมามองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ต้องเปิดไฟฉาย ตอนนี้เราเริ่มเห็นไรต้นไม้แล้วนะคะ นี่ กล้องยังพอจับได้แล้วค่ะ อีกสักพักหนึ่งได้ภาพสวยแน่นอน ดูหมอกนะคะ โอ้ยชอบจังเลย หมอกสวยมากค่ะ ดูหมอกไหลผ่านกล้องไปก่อนนะคะ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราดูทะเลหมอกกัน อยู่ข้างหน้านี่แล้วล่ะค่ะ พระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้วค่ะ
มืดตึ๊บ
ฟ้าเริ่มสางแล้วนะคะ ถ้าใครยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะได้ไอหมอกเย็นๆ ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ อุณหภูมิหน้าจอบอกว่า 22 องศา แต่เย็นฉ่ำมากเลยค่ะ หมอกก็ยังไหลผ่านกล้องอยู่นะคะ จะเห็นหมอกมาเป็นฝุ่นๆเลยค่ะ เริ่มมองเห็นต้นไม้แล้วค่ะ อีกสักพักนะคะ อดใจรออีกแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้นี้กล้องจับต้นไม้ไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้จับได้แล้วนะคะ ตาเปล่าเริ่มเห็นไรแล้วค่ะ เรียกว่าฟ้าสาง เห็นรำไรรำไร นะคะ เป็นหมุดบอกพิกัดค่ะ อ่านจากหมุดเนี่ยของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ วัดพิกัดละติจูดลองติจูดแล้วก็ความสูงของพื้นที่นะคะ ตอนนี้เรามีเพื่อนร่วมทางมาแล้วค่ะ เห็นไฟไหมคะ เราได้เพื่อนชมทะเลหมอกแล้วค่ะ แตกเลย ดูต้นไม้ไปก่อนนะคะ สวยมาก โอกาสดีๆอย่างนี้หาไม่ยากนะคะ มาเลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวัง
รอก่อน รอแป๊บๆก่อน
พักบ้านจิระนันท์แล้วมาทะเลหมอกนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ 20 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
นั่งรอก่อน
ความสว่างเริ่มมาแล้วค่ะ
ดูมัน
ต้นไม้ชัดขึ้นมากเลยค่ะ หมอกก็ยังไหลผ่านกล้องเหมือนเดิมนะคะ
นั่งไม่สบายอาจารย์
ตอนนี้เรามีเพื่อนร่วมทางเยอะมากขึ้นแล้วค่ะ
ไม่ได้เมื่อเช้าเปลี่ยนเกง มันจะไม่เสร็จ
เราใส่จริง
下雨，下雨，因为我到那个没有树叶的地方，还是
鸟大便，有可能是鸟大便。
6:10 ผ่านไปนะคะ ตอนนี้เริ่มเห็น พื้นที่บริเวณข้างหน้าแล้วค่ะ อีกสักพักได้ภาพสวยๆให้ดูกันแน่นอนค่ะ
อ้าวแล้วมัคคุเทศก์ไปไหนอ่ะ
ใจเย็นๆนะคะ อดใจรออีกแป๊บหนึ่ง
โชเฟอร์คุณไปไหนกัน โชเฟอร์เราไปไหนอ่ะ
อันนี้เป็นกฎของคนถ่ายนะคะ ต้องส่ายกล้องไปมา
ไปรอที่รถเหรอ